วันนี้จะมาจัดขนมจ่ามงกุฎนะคะ เราจะจัดลงในกล่อง โดยที่กระทงเราจะใช้เป็นกระทงใบเตยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้กลัด เพราะว่าขนมที่เราจัดวันนี้จะนำไปต่างประเทศนะคะ จ่ามงกุฎเป็นขนมไทยโบราณนะคะ ซึ่งมีความหมายถึงการเป็นหัวหน้าสูงสุดมีเกียรติยศสูงสุด และนิยมนำไปใช้เป็นของขวัญในการเลื่อนยศหรือเลื่อนตำแหน่ง ขนมจ่ามงกุฎแตกต่างจากดาราทอง โดยที่ขนมจ่ามงกุฎมีลักษณะเป็นแป้งกวนที่โรยด้วยเมล็ดแตงโมนะคะ ขั้นตอนในการทำจะมีหลายขั้นตอนมากค่ะ แต่วันนี้เราจะพามาจัดลงในกระทงใบเตยหอมๆเลยค่ะ เราเคยลงวิธีทำจ่ามงกุฎไปแล้วนะคะ การทำจะมีขั้นตอนมากมายนะคะ การทำขนมไทยจะใช้เวลาในการทำมากเลยค่ะ มีหลายขั้นตอนนะคะ เมื่อเรากวนแป้งนะคะ แล้วก็จะมาปั้นเป็นทรงกลม บากให้เป็นร่องๆ คล้ายๆผลมะยม หรือผลฟักทอง แล้วนำไปวางบนจานแป้งเล็กๆ ที่ติดขอบด้วยเมล็ดแตงโมกวาดน้ำเชื่อมนะคะ จากนั้นประดับยอดด้วยแผ่นทองคำเปลวที่กินได้นะคะ ชิ้นเล็กๆน่ารัก เป็นชิ้นรับประทานพอดีคำได้เลยค่ะ เราก็จะจัดไปนะคะ จนครบตามจำนวน ชิ้นกลมๆน่ารักนะคะ มีเมล็ดแตงโมนะคะ ที่ดูคล้ายๆกับมงกุฎนะคะ จ่ามงกุฎเป็นขนมมงคลนะคะ เป็นขนมมงคลที่ใช้ในงานต่างๆ นี่ค่ะ น่ารักพร้อมรับประทานนะคะ ขั้นตอนมากมายในการทำนะคะ นี่คือความสวยงามของขนมไทยนะคะ กว่าจะได้แต่ละชิ้น จะใช้เวลาในการทำ แล้วก็ความประณีตบรรจง หรือกระทั่งการคัดเลือก วัสดุ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็มีการชั่งตวง ให้ แม่นยำนะคะ ก็จะออกมาเป็นแต่ละชิ้นละชิ้นนะคะ ใช้เวลา ในการ ทำ จากนั้นเมื่อทำเสร็จประดับเสร็จนะคะ เราก็จะไปอบควันเทียนนะคะ ให้มีกลิ่นหอม นี่คือ ความประณีตบรรจง ในการทำขนมไทยนะคะ เราก็จะจัดให้ครบ ตามวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ ความมีเสน่ห์ของขนมไทย เราก็จะใช้ใบเตยนะคะ เมื่อเป็นภาชนะในการใส่ จะมีกลิ่นหอมของใบเตยก่อนที่จะหยิบรับประทานนะคะ สวยๆพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ จ่ามงกุฎของที่บ้านเราค่ะ